กราบสวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ขออนุญาต ต่อกันเลยนะครับผมกับเกมตีตุ่นนะกับงบวันนี้ก็อยู่ 10,200ต่อจากเมื่อวานเลยละกันครับผม ตอนแรกก็ผมว่าจะพอแล้ว ว่าจะพอแล้วแต่ว่าขออีกสักตาหนึ่งถ้ารอบนี้มันลดไปเหลือ 9,000 ผมก็คง 9,000 7,000 ประมาณนี้ประมาณ 7,000 ไม่เกินนี้ ก็น่าจะพอจริงๆ คือผมอยากลองแล้วว่าเฮ้ย ถ้ามาหนาๆแบบนี้เนี่ยหน้าผมจะไหม้หรือเปล่านะ หน้าจะซุยหรือเปล่านะ มาผมเปิดด้วยคอน15ก่อน ไม่แน่ผมอาจจะขยับไป25หรือไม่ก็50หรือไม่ก็100 <laughs> ทำไมต้องย้ำก็ไม่รู้ มา ไม่มา กบหน่อย โหได้อยู่ ผมว่านะ อันนี้คือผมตอนแรกๆผมก็ต้องตีช้าๆไปก่อนใช่ปะ คือรอบที่แล้วที่เราตีอ่ะคือเราเร่งความเร็วมัน แต่ว่ามันจะทำให้เราแบบผ่านงบเราไปเยอะค่อนข้างเยอะฮะ ว่าก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวความเร็วที่เราตีหรือเปล่านะ ก็ลองมาวิจัยทีนึง <laughs> ผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็เดาทางไม่ถูกเหมือนกันครับ จิบน้ำด้วยขออนุญาตจิบน้ำนิดนึง ตีไปด้วย สวย ก็ถือว่ายังได้อยู่ฮะ ไม่น่าเกลียดผมตีได้นะมือเดียวอ่ะผมเล่นโทรศัพท์ไงมันเลยง่ายๆฮะ มาเราเพิ่มความเร็วนิดนึงครับ โอ้ถ้าเพิ่มแล้วยังไม่มานี่จบที่ 7,000 นะสวยงามนี่ครับวัยรุ่น คุยกันรู้เรื่องนี่ว่ะเฮ้ยผมมาอีก หมีน้ำแข็งครับแล้วโอ้โหคืนมาก่อน เริ่มมา เริ่มมีพลังครับ เริ่มมีพลัง ยังไงอุ้ยดูใส่ดิใส่เห็นไหม คือมันไปเร็วค่อนข้างเร็วฮะ เรียกว่าคอมมันเร็วเลยฮะโคตรแรง น้ำมันเครื่องคอมมันเร็วได้อยู่ สวยงามมีหนู เฮ้ย ดูว่ามันเกี่ยวอะ นี่คือผมเพิ่มความเร็วแบบ ความปกติเลยนะ โชะชะโชะชะ คือไม่ได้เน้นตีแบบจี้นะแต่ว่าเน้นแบบกระจายแล้วก็เร็วความเร็วประมาณนี้ฮะ ไปเรื่อยๆครับโอ้ดี น้อยไปเปล่า ไปครับ ไปครับ หน้านิ่ง หน้านิ่ง หน้านิ่ม โอ้ยยังไง 4 ตัว 4 ตัว ไม่มาเลยสักตัว โคตรดี ไม่มาวะท่านผู้ชม โอ้โห 7แล้วนะ โอ้โห เจ้าสูตรตัวเนี้ย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลั่นลั่นลั่นเดี๋ยวเดี๋ยวคืนก่อนนี่บ้าฮะ โอ้แจ๋วเลย คือเมื่อกี้จะจบที่ 7,000 อยู่แล้วไง แม่งได้อีก <laughs> โอ้ขึ้นมาอีกว่ะ ก็ยังไปต่อได้ โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย เริ่มคืน เริ่มคืน สวยงาม 750 เลยโคตรเยอะอะ นี่แค่กระต่ายเนี่ย โหแต่ กำลังจะพูดถึงพอดีเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ย รถเร็วมาก รถเร็วมากอีหนู สวยงาม สวยงาม งามโป้ดเพื่อน โห แต่ว่าถ้าตกไปอีกนี่ก็ไม่งามนะ ใส่นัวไปต่อครับ เฮ้ย โอ้โห พี่ชอบเหลือเกินน้อง โอ้ย มา มา รัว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 อย่าหยุด จะหยุดจ้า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  stop ห้ามหยุด ห้ามหยุด ห้ามหยุดเพื่อน ห้ามหยุดใส่เลยจังหวะนี้ใส่สุดเลย ใส่สุดเลยเพื่อน โอ้ย สวยงาม ยังได้อยู่ 450 แล้วตัวใหญ่ขึ้นมาอีก ว้าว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 มาอีกที มาอีกที มาอีกที โอ้หน้าสั่นหน้าซุย โอ้จังหวะนี้หน้าซุยเลย โอ้ยพอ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 อันนี้ถอนจริง จริงจริงคลิปวิดีโอนี้จะไม่ถึงแล้ว ไปแล้ว เจอกันฮะ โอ้โห เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฮะ สุดยอด
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.